สวัสดีครับ พบกันเลยนะครับกับ พี เจ สองหก ตามมาดูนะครับ ก็ไม่ได้ทำคลิปนานนะครับ วันนี้ก็รู้สึกอึดอัดนะครับ ว่าทำไข่ต้มนะครับ ยางมะตูมนะครับ เวลาเขาเขาทำใส่ก๋วยเตี๋ยวอะไรเงี้ย ก็ไม่รู้เขาทำไงครับทำแล้วก็ปอกเปลือกได้ง่ายนะครับ เป็นลูกนะครับ ก็วันนี้ทำแล้วบอกมาก็แตกเละทุกทีเลยครับ ยังไม่เคยค้นดูใน YouTube หรือวิธีการทำสักทีนะครับ ก็เลยทำเองนะครับ โดยที่เราจะไม่เปิดดูนะครับ ว่าเขาทำกันยังไงครับ ก็เดี๋ยวผมจะลองทำเองนะครับ ทุกวันนะครับ ที่ได้ทำจะลงคลิปดูนะครับว่าวันแรกจะเป็นยังไงนะครับ แต่วันนี้ดูก่อนนะครับ สภาพผมครับ โอ้โห ว่าจะกินนิดหน่อยนะครับ เละหมดเลยครับ ดูเลยครับ เนี่ยนี่ครับ สภาพไข่นะครับ ดูที่ไข่นะครับ เละไหมครับ อย่าดูที่มาม่านะครับ มาม่าถ้าดูแล้วก็อยากกินนะครับ หอมนะครับ อร่อยนะ ให้ดูที่ไข่นะครับ ก็มันมันเละครับ มันแตกผมก็เลยใช้เอาช้อนนะครับ ตักในเปลือกเอาน้ำเนี่ยเละหมดเลยครับ ก็อย่าลืมติดตามกันนะครับ พี เจ สองหก ตามมาดูนะครับ ช่วงคลิปทำไข่ต้มยางมะตูมนะครับ ไข่ที่กึ่งสุกกึ่งดิบนะครับ ที่เป็นยางมะตูมนะครับ น่ากินอร่อยๆครับ ครับ ก็อย่าลืมกด subscribe กดติดตามกดกริ่งกันเยอะๆนะครับ สวัสดีครับผม พี เจ ตามมาดูอ๋ออย่าลืมนะครับ ช่วงนี้ พี เจ ก็ว่างก็มีทำพวกร้านนะครับ ร้าน พี เจ สองหก นะครับชื่อร้านคือ พี เจ สองหก เรื่องทอดทอดเออเออไม่ใช่สิ อะไรนะอ่ะลืมเลย อะไรนะครับ
ทอดทอดปิ้งปิ้งย่างย่าง
อ๋อ นะ พี เจ สองหก ไว้ใจผมนะครับ เรื่องทอดทอดปิ้งปิ้งย่างย่างนะครับ โอ้มีลูกค้าประจำต่อไปนะครับ ก็ถ้าสนใจกินก็ทักไปนะครับ ก็เราขึ้นกับปอเดลิเวอรี่นะครับ ที่นครไทยนะครับ ก็ที่นครไทยนี้นะครับ ถ้าคนไหนฮู้นะครับภาษานครไทย ก็สั่งมาเลยครับที่ปอนะครับ ปอเขาก็มาส่งถึงบ้านถึงอะไรเลยนะครับ ก็มีอาหารมากินครับ อย่าลืมครับ นี่เดี๋ยวผมกินก่อนแล้วกันครับ สวัสดีครับผม